สงสัยปีหน้าแน่ๆเลย ปีหน้าได้ครบได้ได้หนึ่งร้อยเหรียญ <laughs> ครบร้อยเหรียญ <laughs> น้องวาลีก็บอกว่าน้องอ้ามฝากเอาไม้เรียวตีก้นเลขาหนึ่งหน่อยสินะคะ <laughs> ไม่มาใช่ไหมเลขาหนึ่งไม่มา ไปบ้านอื่นค่ะ ไปให้กำลังใจบ้านอื่นนะคะ ปีปีละครั้งก็เอาและปีละครั้งนะคะ ไม่เป็นไร ต่อไปก็จะขยันขึ้น จะขยันขึ้น <laughs> จะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ ลงคลิปให้เยอะขึ้น ช่วงนี้ช่วงกลางวันก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ เพราะว่าทำงานเนาะไม่ค่อยมีเวลาเลย ทำงานก็บางงานก็ไม่ทันนะคะ ตอนนี้ทำงานไม่ค่อยทันแล้ว น้องผัดไทยขอตัวจ้าได้เลยค่ะ น้องผัดไทย ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย น้องวาลีก็แม่น้องเร love จ้า ขอบคุณนะคะ น้องอามก็แม่น้อง love love ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ สะสมไปเรื่อยๆเนาะสะสมไปทีละนิดทีละหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำก็คอยมาเติมกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ทุกๆกำลังใจ ที่มาคอยเติมกดไลค์กด love นะคะอ้าวทำไมไลค์หาย ไลค์หายไปหนึ่ง เมื่อกี้สิบสองทำไมเหลืออยู่สิบเอ็ดใครกดซ้ำ <laughs> กดไลค์ที่หนึ่งหนึ่งครั้งก็พอนะคะ กดไลค์หนึ่งครั้งพอค่ะ <laughs> ใครกดออก ใครกดไลค์ออก สาวน้อยบ้านนา บ้านสวนสิงห์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านสวนสิงห์มากๆเลยนะคะ พี่พรพิมลไว้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สาวน้อยบ้านนาก็คุณผัดไทยจ้านะคะ บ้านสวนสิงห์นะคะ บ้านสวนสิงห์ก็ไม่ได้ไปนานเลยนะคะ บ้านสวนสิงห์ ขอบคุณนะคะ บ้านสวนสิงห์ ขอบคุณค่ะ น้องลูกหนอนก็ส่งร้องเพลง น้องลูกหนอนก็ส่งกอดกอดน้องอ้ำสาวน้อยบ้านนา love love ใครใครขโมยไลฟ์ไปเอามาคืนด้วย <laughs> ใครขโมยไลฟ์ไปน้องลูกหนอน เมื่อกี้สิบสองเลยสิบสองอยู่เลย หันหน้ากระพริบตาทีเดียวเหลืออยู่สิบเอ็ด สา สาวน้อยบรรณาก็พี่อ้ำกิติคุณนะคะ ทักทายน้องอ้ำ ขอบคุณสามไลค์สามล้านไลค์เอ้ยสาม <laughs> สามล้านดวงใจนะคะสิบเอ็ดล้าน love love นะคะ บ้านสวนสิงห์ก็ทักทายวารีอิ่มเอียม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหมาแมวเลิฟดี ขอบคุณน้องวารี ขอบคุณ บ้านสวนสิงห์ <coughs> อย่างวันนี้ก็อากาศก็เย็นๆนะคะวันนี้ ตอนกลางวันร้อน พอตอนค่ำมาเย็น อากาศเย็น น้องแบงก็พี่สาวบ้านนา พี่สาวน้อยบ้านนา น้องแบงสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะน้องแบง น้องแบงทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวกับอะไรคะน้องแบง ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ หนึ่งล้านดวงใจระบบระบบรวนอีกแล้วนะคะ ระบบ <laughs> ระบบรวน วันนี้น้องอ้ำก็ระบบรวนนะคะ บ้านน้องอ้ำ <laughs> บ้านน้องอ้ำระบบรวนเนาะ ตกตกเวทีนะคะ นานๆจะเห็นบ้านน้องอ้ำตกเวทีนะคะ น้องอ้ำก็ส่งหัวใจเออส่งดอกไม้นะคะส่งดอกไม้